สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกนะคะ คลิปนี้เรามาคุยกันด้วยเรื่อง หัวข้อนะคะ ให้หามุมที่ ถูกกับจริตของเรานะคะ ให้หามุมที่ถูกกับจริตของเราถูกกับนิสัยเรา เราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ไม่ต้องฝืนใจ ไม่ต้องอะไรมากมาย เรียบง่ายสบายสบาย ซึ่งน่าจะถูกกับจริตของหลายๆคนหรือถูกกับนิสัยของใครหลายๆคนนะคะ หลายคนอยากให้ดิฉันพูดต่อเรื่องทำอย่างไรเมื่อมีคนเกลียดนะคะ ในความเห็นส่วนตัวของดิฉัน ห้ามไม่ได้นะคะที่จะไม่ให้ใครมาเกลียดเรา แล้วก็ห้ามไม่ได้อีกนะคะว่า จะไม่ให้ใครมารักเรา มันก็ห้ามไม่ได้ ทีนี้เรามาพูดตรงที่ว่า ทำอย่างไรเมื่อโดนเกลียด เกลียดโดยมีเหตุผล แล้วก็เกลียดโดยไม่มีเหตุผล นะคะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมคะ และผู้ที่กำลังมีปัญหาเรื่องโดนเกลียด โดนแกล้ง โดนอิจฉา อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ปล่อยเขาเถอะค่ะ ปล่อยให้เขาเกลียดให้เต็มที่ นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีโรคสุขภาพจิตไม่ดีตามมา เขาเรียกว่าผลกรรม ผลกรรมที่เขาแสดงออกกับเรา ผลกรรมที่เขาทำกับเรา เกลียดเราโน่นนี่นั่น ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนาจงใจเกลียดหรืออะไรก็แล้วแต่ ปล่อยให้กรรม ทำร้ายตัวเขาเองนะคะ ปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะเป็นโรคความดันขึ้น โรคประจำตัวที่มีอยู่แล้ว เช่นเบาวงเบาหวานนะคะ อืม อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อสุขภาพจิตเขาแย่ โรคที่อยู่ในร่างกายของเขาเนี่ย ก็จะคุกคามเขา ความดันก็จะสูงขึ้น จนไม่มีเวลาไปเกลียด ไปเกลียดผู้ใดอีก ไม่มีเวลาไปแกล้งผู้ใดอีกนะคะ เราไป อ่า ต่อกรกับพวกที่เกลียดเราทุกคนนั้น มันเสียเวลานะคะ หนึ่ง เสียเวลาทำมาหากินนะคะ เสียสุขภาพจิต เราสร้างจิตใจของเราให้มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว หรืออยู่ไกลตัวที่เราสัมผัสได้ ไม่ว่าจะผ่านทางช่อง YouTube หรือผ่านทางช่องทางใดๆที่อยู่ไกล เช่น เราอาจจะนึกถึงวัดสวยๆที่จังหวัดเชียงใหม่ เช่นเราอาจจะนึกถึงวิวสวยๆที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หรือเราอาจจะนึกถึงวิวสวยๆในจังหวัดพังงาเรานะคะ แล้วสุขภาพจิตของเราก็ดี ไม่ต้องไปคิดถึงผู้ที่ว่ามันแกล้งเราเกลียดเรานะคะ เช่นดึงตุ้มหูเราอะไรอย่างนี้นะคะ ในความเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีในยุคนี้นะคะ มันหายากนะคะ หายาก บางคนก็ดีดีแรกๆ พอสักพักไปเนี่ย เขาก็จะเอาตัวเขามาเปรียบเทียบกับเรา เมื่อเขาเอาตัวเขามาเปรียบเทียบกับเราแล้ว ความสุขของเขาไม่เท่าของเรา อันนี้เป็นบ่อเกิดของการเกลียดชัง เป็นบ่อเกิดของการเกลียดชังว่าความสุขของเขาไม่เท่ากับความสุขของเรา เป็นบ่อเกลียดชัง บ่อการแกล้ง บ่อที่จะหาเรื่องทำให้เราอับอาย เช่น หยามน้ำจิตน้ำใจ ฉีกหน้า หรือทำอะไรต่อหน้าสังคมเพื่อให้เกิดความอับอาย นั่นเป็นบ่อเกิด เขาเรียกบ่อเกิดจิตสกปรกนะคะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจิตใจเข้มแข็งนะคะ ดิฉันก็ตอบคำถามด้วยวาจาผ่าน YouTube แบบนี้นะคะ ปล่อยวาง ปล่อยมันเถอะ ปล่อยไป สิ่งเลวร้ายก็จะย้อนกลับไปหาตัวมันเอง เมื่อมันกลั่นแกล้งคนโน้นคนนี้ คนนี้ก็ไม่มีเวลาที่จะไปเอาเรื่องเอาราว คนโน้นก็ไม่มีเวลาเอาเรื่องเอาราว สักวันหนึ่งมันเจอคนที่มีเวลาว่างมาก ที่จะตอบสนองโต้ตอบมันอย่างชนิดที่ว่ามันไม่มีที่ยืน และมันอาจจะคลั่งตาย โดยที่ไม่มีใครไปรุมหรือทำร้ายหรือจิกหัวมันนะคะ ปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ตายเอง เดี๋ยวมันก็เป็นโรคสุขภาพจิตแย่เอง อันนี้ดิฉันก็ตอบให้ประมาณนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ถามดิฉันผ่านทางวาจานะคะ <coughs> คนที่ทำดีต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเป็นเรื่องปกติเช่นกัน อย่างร้อยคนอย่างเงี้ย ก็จะเจอคนประเภทต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง หมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดีต่อหน้าเพื่อผลประโยชน์ เช่น ดีมากเพื่อที่จะหวังหยิบยืม เคยได้ยินไหมคะ เพื่อนๆคะ ทุกคนคะ เคยได้ยินไหมคะ อ้าย เราพูดกันดีๆเอาไว้ บางคนน่ะกระซิบลูกหลานตัวเอง เผื่อวันหน้าวันหลังอ่ะจะได้ไปพึ่งพาเขาหยิบยืมมาสักพันสองพัน เออ สี่ห้าพันนะ เราทำดีเอาไว้ไม่เสียหลายหรอก อันนี้เขาเรียกว่าดีแบบไม่จริงใจ ดีเพื่อหวังผลประโยชน์ที่จะหยิบยืมเขาหรืออ่า ให้เขาเนี่ย มอบหน้าที่การงานให้ หรือใช้เส้นสาย หาหน้าที่การงานให้ อันนี้เป็น จำพวกหนึ่งที่ไม่บริสุทธิ์ทางความคิด ดังนั้น เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายก็ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ดิฉันไม่สามารถที่จะ ตอบคำถามได้ทุกเรื่องนะคะ เพราะว่าเอ่อเพื่อนมนุษย์บางคนเขาก็เจอเหตุการณ์ที่ ไม่ไม่ค่อยคล้ายกันสักเท่าไหร่นะคะ ห้ามอย่างไรไม่ให้คนนินทา อันนี้ก็ห้ามไม่ได้นะคะ ห้ามปากคน ห้ามปากหมา ห้ามปากจิ้งจก ห้ามปาก จระเข้ ปากเหี้ย ปากเลน ปากจกกระปรีต่างๆ ห้ามไม่ให้นินทานี่ ห้ามไม่ได้นะคะ ปล่อยให้มันนินทาไปเถอะค่ะ ทองแท้นะคะ อยู่ในโคลนในตม เพชรแท้อยู่ในโคลนในตม ถึงจะโดนนินทามากมายเพียงใด ความเป็นทองแท้เพชรแท้ก็ยังคงเปล่งประกาย เมื่อ ผ่านการล้างอย่างสะอาดเขาก็จะฉายแสงเป็นเพชรเป็นทองแท้นะคะ เราอย่าไปหวั่นไหวกับคำนินทา อย่าไปหวั่นไหวกับคำใส่ร้าย เรื่องขี้ผงค่ะ เรื่องนินทา เป็นพระสงฆ์องค์เจ้ายังโดนนินทา เป็นอะไรก็โดนนินทาได้ แม้แต่พระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์ไม่กระดุกกระดิกก็ยังโดนนินทาได้ ปากคนบางครั้งมันชั่วกว่าปากหมาอีกนะคะ ดิฉันก็ให้กำลังใจผู้ที่มีสุขภาพจิตกระทบกระเทือนอย่างร้ายแรงจากคำใส่ร้าย จากคำนินทา หรือจากคนที่อยู่ข้างบ้าน หรือ เจ็บปวดหนักก็คือญาติพี่น้องนินทาญาติพี่น้องด้วยกันนะคะ ประเภทที่ว่าญาติพี่น้องไม่อยากเห็นญาติพี่น้องสูงส่งไปกว่ากัน อันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ อาจจะปวดแล้วก็ เอ่อ มีความทุกข์ แบบยาวนานถึงขั้นเอ่อเข็นฆ่ากันตายก็มี นะคะ ซึ่งบางครอบครัวเนี่ยนะเรียนสูงเรียนอะไรมาก็ดี จบทนายมาก็มี แต่ทีนี้ธุรกิจในบ้านเนี่ยนะก็แย่งกัน แย่งประโยชน์กัน แย่งจะหาเงินแย่งกัน อย่างบางคนนี่ไปลึกกว่านั้นอีกนะคะ พอคุณพ่อตายเหลือแต่คุณแม่เนี่ย ลูกชายที่เป็น มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ย บางคนดิฉันขอเน้นอย่าง นี้บางคน ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคน ใช้วิชาความรู้ทางกฎหมาย ฮุบ มรดกของคุณพ่อคุณแม่ จากเงินเดือนที่จะต้องจ่ายให้คุณแม่เดือนละหลายแสนจากธุรกิจที่ มีอยู่ทั้งหมด เนื่องจากว่าคุณพ่อสั่งไว้ถ้าคุณพ่อตายคุณพ่อเสียเนี่ยต้องจ่ายเงินเดือนให้กับคุณแม่เดือนละห้าแสนหกแสน ซึ่ง พอผลปรากฏว่าอันนี้เล่าให้ฟังผลปรากฏว่าคุณพ่อคนนั้นก็ตายไป คุณพ่อคนนั้นคือเรื่องราวของคนนั้นตายไป ผู้ที่เป็นแม่ของ ครอบครัวนั้น แรกๆก็ได้เงินเดือน ห้าแสนหกแสนตามธุรกิจนะคะเนื่องจากว่าเขามีธุรกิจเยอะแยะรวบรวมแล้วนะ ต่อมาวันหนึ่ง ลูกคนที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ย ก็เริ่มไม่จ่ายเงินให้คุณแม่ นอกจากนั้นยังไม่พอทำร้ายคุณแม่วัยแปดสิบกว่า ถึงขั้น กระดูกแตก นะคะ <coughs> นี่คือสิ่งชั่วร้ายต่อให้เรียนสูงขนาดไหน จิตก็ไม่สูงถ้าคนมันจิตใจต่ำ กว่าเดรัจฉานต่ำกว่าขุมนรกอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นคนปากอย่างใจอย่าง คนนินทาคนเกลียดคนประเภทนี้เราไปห้ามเขาไม่ได้ ปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมบางคนเขาบอกว่าไม่เห็นมันจะได้รับเวรกรรมอะไรเลย ก็เห็นมันโอ้โหฟู่ฟ้าดีเปลี่ยนรถคันนั้นเปลี่ยนรถเก๋งคันนี้ช่างหัวมัน มันจะเปลี่ยนรถเก๋งมันจะเปลี่ยนรถ อะไรก็แล้วแต่เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับเรา เรานิสัยไม่เหมือนเขาเป็นอันว่าเราครอบครองสุขภาพจิตของเราได้อย่างดีก็ให้เพื่อนมนุษย์ที่เจอปัญหาเหล่านั้นคิดอย่างนี้ดูคิดอย่างนี้ดูว่า เออเอาไปใช้ดูสิ สุขภาพจิตของเราน่ะมันดีขึ้นหรือไม่นะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบคิดอะไรที่เรียบง่ายไม่ใช่เป็นคนที่ไม่สู้คนนะคะ แต่ถามดูว่าถ้าสู้เขาแล้วเนี่ยเราได้อะไร สู้แล้วสุขภาพจิตเราเสียไหม นะคะความเป็นคนถ้าเราดีเสียอย่างนะคะ ต่อให้ใครเอาขี้หมามาสาดมาอะไรหน้าบ้านนะคะถ้าเราไม่เยแสสักอย่างมันทำไปมันก็เหนื่อยเองอะ อย่างหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภูเก็ตนะคะ เกลียดกันชนิดที่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาขี้หมาสาดหน้าบ้านกัน เจ้าของบ้านคนนั้นเขาก็ทำความสะอาด ฉีดน้ำล้างอย่างอย่างสะอาด ไอ้คนที่เกลียดก็เอาอีกแล้วปาของใส่หลังคาอีกแล้ว นะคะ เจ้าของบ้านที่โดนแกล้งเขาก็ไม่สนใจ วันหนึ่งมันเหนื่อย เพราะว่ามันต้องไปเก็บ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่ามูลขี้ ทั้งของหมาของอะไรมาก็ไม่รู้ มันขี้เกียจเก็บมาขว้าง มันเหนื่อยมันเหม็น มันก็หยุดไปเอง เขาเรียกคล้ายๆพระพุทธเจ้าสอนว่า มันดิ้นเองมันเหนื่อยเองมันก็หยุดเอง เหมือนดังพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ท่านน่ะหยุดแล้วแต่ท่านน่ะยังไม่หยุด อันนี้ถือว่าเป็นคำสอนที่แม่นยำมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ห้ามไม่ได้หรอกค่ะ ห้ามคนไม่ให้กลั่นแกล้ง ห้ามคนไม่ให้นินทา เช่นเดียวกับพวกโรคจิตเนี่ยนะคะ ที่เปิดกระโปรงไปค้างมาบนก้นของผู้หญิง แล้วผู้หญิงก็เดินไปทั่วห้างอะไรค่ะ ประเภทที่ตั้งกล้องเล็กๆไว้บนหัวรองเท้า แล้วก็สอดไปใต้ขาของผู้หญิง มันห้ามไม่ได้หรอกพวกโรคจิตนะคะ มันห้ามไม่ได้ ถ้าใครโชคร้ายก็ไปเจอคนแบบนั้นก็ รักษาสุขภาพจิตของเรา อย่าให้ เอ่อ ไปตะบะแตกกับพวกแบบนั้นนะคะ สักวันหนึ่งมันไปเจอคนที่เขามีเวลาให้มันมากๆ บางทีมันอาจจะ กินข้าวผ่านธูป <laughs> ดิฉันไม่สนใจหรอกค่ะ หลีกเลี่ยงดีกว่านะคะ เราพูดคุยกันถึงไหนแล้วเนาะ นะคะ เออ เช้านี้ฝนตกนะคะ ขับรถขับรานะคะ ขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง ตามโค้งตามอะไรก็แล้วแต่ โค้งหักศอกอะไรก็แล้วแต่ ถึงจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ถ้าเรามีความเหิมเกริมในการขับรถแบบประมาท มีสิทธิ์ตายโหงได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความยั่งยืน มั่งคั่งนะคะ รวมจิตรวมใจกัน ช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมืองของเรานะคะ ให้มีความเจริญนะคะ แล้วก็ชนะภัยศัตรูที่รุกราน ได้อย่างเด็ดขาด พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs>